เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นผมกับเพื่อนๆ ได้ไปเที่ยวชมวิวนอกเมืองกัน และค้างหนึ่งคืน เช้ามาก็พากันเก็บของเพื่อเดินทางไปต่อ ที่ร้านอาหารวากิว ผมขับรถถึงร้านอาหารวากิวประมาณบ่ายสาม ด้วยความที่ลืมจองที่พักไว้ และช่วงที่ผมไปเป็นช่วงฤดูกาลท่องเที่ยว เลยหาที่พักยากมาก ก็พากันแยกย้ายเพื่อหาที่พัก ไปถามที่ไหนก็เต็มหมด หากันอยู่เป็นชั่วโมงก็ยังไม่ได้เลย แต่ความพยายามก็ยังไม่หมด ด้วยความที่อยากพักที่ร้านอาหารวากิว เพื่อที่จะได้สะดวกในการเดินเล่นแถวริมทะเลสาบ และใกล้กับภูเขาซากุระ เราจึงหากันต่อไป หากันอยู่นาน แล้วเราก็ไปถามที่โฮมสเตย์แห่งหนึ่ง ผมกับเพื่อนเดินเข้าไปในนั้น เจอยายคนหนึ่งเป็นเจ้าของโฮมสเตย์ อายุน่าจะประมาณสัก60 ปี พวกผมเลยเข้าไปเดินถามคุณยายคนนั้น
ขอโทษนะครับ พอจะมีห้องว่างไหมครับ
ห้องเต็มหมดแล้วล่ะลูก ยายเจ้าของโฮมสเตย์บอก
ไม่มีว่างสักห้องเลยเหรอครับยาย ตอนนี้คือผมตกลงกับเพื่อนไว้แล้ว ว่าไม่ต้องพักที่เดียวกัน แยกย้ายกันไปพักคนละที่
ยายเงียบไปสักพัก ทำหน้าเหมือนคิดอะไรอยู่ อ้อ ยายมีบ้านพักหลังนึง เป็นบ้านสองชั้น อยู่กันได้หลายคนเลย ตอนนั้นพวกผมดีใจมาก พอยายบอกมีบ้านเป็นหลัง จะรออะไรล่ะครับ พวกผมรีบตกลงเอากันทันที โดยไม่ได้ถามราคาด้วยซ้ำ
เอาครับคุณยาย เอาครับ เอาครับ
แล้วยายก็พาผมเดินขึ้นไปบนเขา เพื่อพาไปบ้านหลังนั้น จากที่เห็นเป็นบ้านสองชั้น มีห้องนอนหนึ่งห้อง สามารถจอดรถได้ ยายเปิดประตูให้พวกผมเข้าไปดูในบ้าน แต่ยายไม่เดินเข้าไปในบ้านด้วย แกรออยู่หน้าบ้าน แล้วบอกให้พวกผมดูข้างในบ้านเลย ตอนนั้นพวกผมก็ไม่ได้เอะใจอะไร ระหว่างที่พวกผมเดินเข้าไปดูในบ้าน ยายแกก็บอกว่า ถ้าพักบ้านหลังนี้มีขนมให้ทานฟรี มีกาแฟโอวัลตินให้กินฟรี น้ำดื่มฟรี แกก็บอกว่าแถมนู่นแจกนี่ไปด้วย ด้วยความที่พวกผมอยากได้บ้านหลังนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงตัดสินใจเอาทันที เพราะพวกผมอยากได้บ้านเป็นหลัง เพื่อที่จะปาร์ตี้กันตอนกลางคืน พอตกลงกันเอา ยายแกบอกราคาเช่าว่า 1,400 บาท ฟังไม่ผิดนะครับ 1,400 บาท บ้านเป็นหลัง พักได้7 คน มาถึงตอนนี้ พวกผมก็ยังไม่เอะใจกันอีก รีบคว้าเงินจ่ายทันที แต่มาเริ่มสะดุดตรงที่พอให้เงินแก แกรับเงินแล้วก็รีบไปเลย ซึ่งปกติเวลาเราเช่าห้องหรือเช่าโรงแรม ต้องมีการทำสัญญาหรือมัดจำวางหลักฐานเช่น บัตรประชาชนหรือใบขับขี่ แกบอกแค่ว่าจะออกตอนไหนก็เอากุญแจบ้านไปคืนยาย ผมเลยเรียกแก แล้วถามว่า
เอายายเดี๋ยวก่อนครับ ผมไม่ต้องเอาบัตรประชาชนไว้กับยายหรอกครับ
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกพ่อหนุ่ม
เออ ดีว่ะ บัตรก็ไม่ต้องวาง มัดจำก็ไม่ต้องวาง แก๋วแก๋ว
วันนั้นด้วยความเหนื่อยล้าจากการขับรถ พอได้บ้านพวกผมก็พากันพักผ่อนนอนเล่นกันในบ้าน และก็นัดกันว่าสัก6 โมงเย็น เดี๋ยวจะไปเดินที่ริมทะเลสาบกัน โดยปกติส่วนตัวแล้ว ถ้าผมไปเที่ยวต่างถิ่น ผมจะไหว้เจ้าที่และก็ขอขมาด้วยทุกครั้ง แต่รอบนี้ผมลืมสนิทจริงๆ พอตกเย็น พวกเพื่อนผมชวนกันไปเดินเล่นที่ทะเลสาบ แต่ผมร้อนเลยบอกให้เพื่อนไปกันก่อน เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วผมจะตามไป เพื่อนก็พากันไปเดินเล่นกันหมด ผมกับแฟนก็เลยพากันอาบน้ำคลายร้อนสักหน่อย แต่ระหว่างอาบอยู่ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ในระหว่างอาบน้ำ ผมกับแฟนก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำ ผมกับแฟนจึงปิดน้ำแล้วเรียกชื่อเพื่อน
เฮ้ยไอ้เก่งนั่นแกเหรอวะ
แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับอะไรเลย เสียงเดินก็หายไปด้วย ผมกับแฟนเลยอาบน้ำกันต่อ พออาบไปสักพัก ก็มีเสียงคนเดินมาอีกแล้ว ผมปิดน้ำแล้วเรียกชื่อเพื่อนอีก
เฮ้ยเก่ง แกกลับมาบ้านเหรอวะ หรือว่าเป็นไอ้ชัย
แต่แล้วก็เหมือนเดิม คือเงียบ ในใจผมตอนนั้นก็เริ่มสงสัยแล้ว แต่ก็กลัวแฟนจะกลัว เลยบอกว่า
อาบต่อเถอะคงไม่มีอะไรหรอก
พออาบต่อ มันก็มีเสียงอีกแล้วครับ เสียงเดิน ผมเลยเปิดประตูห้องน้ำออกทันที สิ่งที่เห็นคือความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลย ผมเริ่มใจไม่ดีแล้ว เลยบอกแฟนให้รีบอาบ ระหว่างอาบน้ำ คราวนี้ไม่ได้มาแค่เสียงเดิน ผมเลยเดินออกจากห้องน้ำมาบริเวณหน้าบ้าน ซึ่งห้องน้ำกับหน้าบ้านไม่ห่างกันมาก ผมหน้าเสียแล้วครับตอนนั้น เพราะลูกบิดประตูก็ยังล็อกอยู่เหมือนเดิม ผมเลยบอกแฟนว่า
ออกไปเดินเล่นริมทะเลสาบกันดีกว่า
แต่ก่อนออกไปผมก็ได้โทรศัพท์แบบวิดีโอคอลไปหาแม่ ก็คุยกันอยู่แป๊บนึง อยู่ๆแม่ก็บอกว่า
อ้าว จะ6 โมงเย็นแล้วยังมีแม่บ้านมาทำความสะอาดให้พวกแกอยู่เหรอ
แม่ ผมอยู่กับแฟนแค่สองคน ไม่มีใครนะ ไม่มีแม่บ้านด้วย
พอแม่ได้ยินแบบนั้นแม่ก็เงียบ ผมเลยวางสายเพื่อที่จะออกไปเดินเล่น